เอาตายหนึ่ง
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้โบมีร้านเติม UC มาแนะนำนะครับ ถือว่าเติมถูกแล้วก็เติมไวมากๆเลยนะครับ เป็นร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ส่วนในการเติมนะครับ ก็นำเลข ID และชื่อตัวละครนะครับผม แล้วก็ไปที่ LINE @RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับผม เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือว่าเติมผ่านทาง Facebook Page นะผมทาง RICHMAN SHOP เลยนะ ถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับทุกเดือนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ
โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนี่ครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวนี้เราลงที่ Rozhok เหมือนเดิมนะครับผมรู้สึกว่าจะลงเยอะมากเลยนะทุกคน ลงเยอะมากเลยนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าลงบ่อยมากเลยสิลงทุกตาเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนนะ
前方に敵がいるよ。
Watch out!
เหมือนจะมีคนนะเพื่อนมาร์ค
โอเค
เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนนะทุกคน อุ้ย AK ทุกคนเดี๋ยวเล่น AK ยาวเลยดีกว่า คิดออกละหยิบปืน AK ได้เดี๋ยวเล่น AK ยาวเลยดีกว่า ตัวตีไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมเล่น AK ยาวเลยนะครับ
Watch out!
ตานี้อยากลองเล่น AK ดูนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะแบบว่าสเปรย์ไกลกับสเปรย์ใกล้นะเอ้ย มันวาร์ปมาอีกแล้วบอทเหมือนตาที่แล้วเลยแล้วมันวาร์ปมาหลังนี้ด้วยนะประเด็น เพื่อนเรายิงไปแล้วนะทุกคนยิงบอทนะ <laughs> ยิงบอทเอ้ยอะโผล่มาด้านหลังเฉยเลย นี่ไง โอเคอันนี้บอทนะครับ จริงๆน่าจะเอาบอทออกนะทุกคนแบบว่าเอาคนสักร้อยเลยนะครับ โอ้โห ยิงบอทแม่นมากนะทุกคนแต่พอยิงคนเนี่ยยิงไม่โดนเลยนะครับ เพื่อน เหมือนผมเห็นคนแวบๆตรงนู้นนะแต่ตรงด้านหลังเนี่ยน่ายิงมากเลย มาเดี๋ยวผมว่าเรา งัดเลยดีกว่าทุกคน เลือดผมมันร้อนละ เดี๋ยวเราไปเลยเอ้ยข้างหน้ามีคนนี่หว่า โอ้โหไม่โดนเลย เนี่ยทุกคนยิงบอทแม่นมากนะไกลๆยิงคนไม่เคยโดนเลย เจ็บ หนักอยู่นะ ไม่ออกมาแล้ว
ตายหมดครับตายหมด
อ้าวหมดแล้วเหรอ
โอเค
เวนครับ
ตายหมดแล้ว
ไม่ได้โชว์เลย เบอร์3ไปขึ้นรถดีกว่าเดี๋ยวเราเก็บของแล้วเดี๋ยวเราไปชาร์จโรงเรียนเลยนะทุกคน ตายซะงั้นโอ้โห อุ้ยโอ้โหของดีอยู่นะ มาแล้วโรงเรียนโอ้โหอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหลผมมาแล้วครับ เฮ้ย
前方に敵がいるよ。
ชั้น2นะทุกคนเฮ้ยอีกละโอ้โห
โรงเรียนมีตัวนะฮะ
โอเคโอเค ผมชอบ ชนจริงๆเลยทุกคนไปเดี๋ยวผมชิมเลยดีกว่า มาละเดี๋ยวเรายัดเลยนะ น่าจะไหวอยู่นะมันน่าจะมี น่าจะตีงแหละนี่ไง เพื่อนน็อกไปละ
前方に敵がいるよ。
ต้องช่วยก่อนนะทุกคน โอเค <laughs> อะไรวะเนี่ย
Watch out!
โอ้โห
เบอร์สี่เบอร์สี่มาชุบผมก่อนเบอร์สี่
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเบอร์4จะตายไหมเนี่ ยโอ้โหลอยเลย
Watch out!
เบอร์สี่เบอร์สี่มาชุบหน่อย
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
เบอร์1 เขาจะแตกแล้วนะทุกคน
Watch out!
เบอร์3เดี๋ยว แล้วมันจะชุบผมทำไมเนี่ยเคลียร์ก่อน
สามชุบคนก่อน
ชุบ
ชุบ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 
เบอร์ 1ก่อน
กดชุบ
โอ้โหเบอร์หนึ่งเกือบกลายเป็น กล่องไปแล้วนะครับทุกคน โอ้โห อีกนิดเดียวดูดิ แบบเหลือติ่งจริงๆอ่ะทุกคน
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ร่วงเลยนะทุกคน จะมาช่วยเพื่อนไงทุกคนร่วงเป็นผักเลย โอ้โหโดนสักที พอเราตั้งใจเคาะแล้วมันไม่เคยโดนเลยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปล่าคนต่อเลยดีกว่านะครับ ไป เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
Get in the car.
เบอร์4มาแล้ว เบอร์4ช้าจริงผมจะไปแล้วนะ
Watch out!
เหมือนตรงนั้นมีคนปะ เอ้ยเสียงรถนี่ว่ะผมต้องไปแล้ว เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์4ไว้ก่อนนะ เราตามยาวๆเลยนะครับ โหรถเขาเร็วกว่าเราเหรอเอ้ยโอ้โหอีกคันนึง เดี๋ยวเราเอาตัวหน้าก่อนนะ โอเคชนได้แล้วตัวนึง รถเก๋งมันตามมาว่ะทุกคน เขาจอดนะครับประเด็น เดี๋ยวผมหามุมก่อน เดี๋ยวเราเล่นตรงเนินนี้นะ ไม่โดนเลย เดี๋ยวเอาระเบิดปาไปเลยนะ เดี๋ยวเราวิ่งออกซ้ายเลยนะ ฉีกซ้ายไปยาวเลยนะ ไม่โดนเลยเหรอโอ้โห โอเคน็อกหนึ่งละรีบชิดเลยนะครับ เอาโดนเฉยเลย ถ้าวิ่งซ้ายแล้วยิงกดเข้าไปเรื่อยๆนะ โอเคหมดละ เอ้ยโหเพื่อนก็เข้าไปชิดเกินผมจะยิงรถให้ระเบิดก่อนนะเผื่อไว้นะ มี flare อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
Watch out!
น่าจะเป็น โกดังนะเพื่อน
Watch out!
น่าจะเป็นโกดัง
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
Watch out!
เดี๋ยวผมทิ่มเลยดีกว่านะข้างหน้าเนี่ย
前方に敵がいるよ。マークに向かって。
มันจะงัดกันอยู่เหรอโอเคเอาเลยแล้วกันนะ ข้างหน้านะด้านขวามือเนี่ยใกล้ๆเลย เดี๋ยวผมชาร์จเลยนะ เขาน่าจะเจ็บมากเลย โอเคล้มหนึ่งแล้วเอ้ยโอ้โหยา ซ้ายก็มีด้วยประเด็นเวละ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงโอ้โหเวละเดี๋ยวผมนอนหลังนี้ก่อนเดี๋ยวโอ้โห สองทางเลยทุกคน ปั๊มยาก่อนนะครับ แต่ตรงด้านซ้ายเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์นะเคลียร์ตรงหน้าเราก่อน อันนี้บอทแน่เลย ยิงไม่ทันเพื่อนเลยนะครับตอนนี้ เพื่อนเรายิงหมดแล้วนะครับ
Watch out!
เพื่อนจัดการเลยเดี๋ยวผมจัดการตรงนี้เองเดี๋ยว เอาตายหนึ่ง โดนได้ไงวะน่ะโคตรไกลเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถดีกว่า
Get in the car.
ต้องทิ่มเลยนะ ผมว่าเพื่อนเล่นดีมากเลยนะทุกคนแบบว่าเรียกขึ้นรถก็คือขึ้นรถนะคือผมแทบไม่ต้องพูดไม่เลยนะ โอเคล่วงหนึ่งแล้ว โอเคมี2ตัวนะ ผมจอดนี้นะ ให้มันอยู่ซ้ายนี่หว่าทุกคนเดี๋ยวผมยิงกดให้เพื่อนด้วยนะ เกือบไม่รอด เบอร์สี่อย่าเพิ่งไป โอ้โหเบอร์สี่ โอเค ทีมเล่นดีมากเลยนะทุกคนคือดีจนผมแปลกใจเลยนะคือผมแทบไม่ต้องเปิดไมค์เลยนะ คือถ้าผมเจออย่างนี้ทุกตานี่คือดีมากเลยนะ คือง่ายๆว่ามันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ แบบว่าเมื่อกี้คือเราตามเพื่อนเราก็ต้องยิงกดให้เพื่อนก่อนนะทุกคน เหมือน บางคนมันจะสแนปมาเราก็ยิงกดให้เพื่อนยาวๆเลยนะทุกคน
Get in the car.
เนี่ยทุกคนดูดิไป
マークに向かって。
Watch out!
ข้างหน้ามีคนนี่หว่าทุกคน
前方に敵がいるよ。
มาผมขอลอง snipe หน่อย มันต้องลอง snipe หน่อยนะทุกคนแต่ snipe นี้ผมไม่ค่อยชอบเลยนะเอาตรงๆมา มอซินมันมอซินใช่ไหมไอ้ปืนเนี่ยอยู่ไหนวะ
前方に敵がいるよ。
อ๋อโอเค ชั้น2ใช่ไหม เดี๋ยวเราโคบให้เพื่อนนะเราเป็นมือ sniper นะ
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
โดนเหล็กว่ะทุกคน <laughs> ไม่โดน ไม่โดน เลิกนะทุกคนเดี๋ยวผมเล่น AK ดีกว่า ชั้น2นะ โอเคโอ้โหยิงง่ายกว่าเยอะเลยยังเข้าหัวนะทุกคนคือเมื่อกี้ยิงไม่โดนเลยนะทุกคนมอซินนะ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบ มอซินเลยนะผมว่าคากับ M24 มันยังเล่นง่ายกว่าอีกนะทุกคน
Excellent work.
5 minutes later.
ทุกคนคือผมขับรถมานานมากนะครับ ทุกคนคือจริงๆผมขับวนมาประมาณ10 รอบแล้วผมหาตัวสุดท้ายไม่เจอจริงๆนะไม่รู้มันไปไหน
5 minutes later.
ทุกคนเชื่อไหมผมให้เพื่อนเติมน้ำมันไป2 ถังแล้วนะครับ แล้วจนน้ำมันเหลือแค่นี้ทุกคนผมยังหาเขาไม่เจอนะครับคือไม่รู้ไปหลบตรงไหนนะคือเนียนมาก คือแบบ ถ้าจบเกมนี้ผมมอบรางวัล The Best การซ่อนหาให้นี่คือแบบมอบได้เลยนะคือหาไม่เจอจริงๆนะทุกคนคือวงมันเล็กแล้วนะ หรือว่าอยู่ตรงนี้เหรอ มันไม่น่าอยู่ตรงนี้มั้ง มันไม่น่าอยู่ตรงนี้มั้ง มันไม่น่าอยู่ตรงนี้หรอกทุกคน ผมว่ามันน่าอยู่ตามพุ่มแหละ หรือว่ามันอยู่งั้นจริงๆวะทุกคน ผมเคยเจอตาที่มันแอบตรงนั้นนะครับ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะซ้ำสองหรอกนะ เอาไงดีทุกคน เดี๋ยวผมไปเช็คก็ได้ไอ้ชั้น2เนี่ยแต่ผมว่าไม่น่าจะมีนะไอ้บ้านเห็ดเนี่ย ถ้ามีอะแปลกมากนะทุกคน ลองเช็คดูแล้วกัน ไม่มีใช่ปะ โอเคไม่มีปะ ผมคิดมากเองแหละ น่าจะเหลือแค่พุ่มไม้ละ ผมว่าอยู่ตามพุ่มเนี่ยเพราะว่าถ้าอยู่ตรงพุ่มอะทุกคนนอนตรงพุ่มคือเนียนมากนะครับ คือผมแนะนำให้นอนโซนพุ่มนะ คือมันจะหายากมากนะคือถ้าหลังต้นไม้เนี่ยเรายังพอแบบ ขับเช็คได้นะแต่ถ้าหลังพุ่มนี้จบเลยเอ้ยเพื่อนเจอเหรอ ไม่มีเลย ไปไหนเนี่ย แต่ผมว่าอยู่ตรงพุ่มแน่นอนนะแต่ไม่รู้พุ่มไหนนะ ฮัลโหลเพื่อนไม่เจอสักทีเนี่ยมันไปไหนวะ เอ้ยเอานี่ไงเจอแล้ว โอ้โหหายากหาเย็นจริงๆไอ้ตัวนี้เนี่ยหาตั้งนานหาไม่เจอนะตกลงเขานอนอยู่นะ โอเคแล้วทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ say goodbye นะครับ